โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Solo Leveling Arise กับผม Mistyboyz นะครับ วันนี้เราจะมาเป็นไกด์แนวทางการปั้นตัวละครของตัวละครที่ชื่อว่าซอจีอูนะครับ ตัวเบรกโคตรตึงธาตุน้ำตัวนี้ มาดูทางด้านอาวุธก่อนเลยกันครับ อาวุธเขาจะให้เป็นค่าพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ให้ค่าความแม่นยำเมื่อเราอัพเวลขึ้นสูงนะ มาดูเอฟเฟกต์ของอาวุธก่อนเลยครับ ปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น 5%นะครับ เมื่อใช้ skill วามังกรวาลีซัดศาสตร์มุ่งหน้าโจมตีก็คือ skill พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยอะ แล้วก็ปริมาณ damage critical จะเพิ่มขึ้นนะครับ 1%ซ้อนทับได้สูงสุด 20 stack นะก็คือ 20%เนาะ ก็คือตัวนี้สามารถเล่นเป็น build cri ได้นะครับ ตัวนี้ใครจะเล่นเป็น build cri ก็ เปิดหาประจำตัวเนาะ แล้วก็ทำเป็น build cri ได้ มาดูทางด้านของ skill ก่อนครับ การโจมตีปกติของเขาจะเป็นการโจมตีแบบนี้ อ่ะโจมตี 3 ครั้งแล้วก็ ครั้งที่ 4 แล้วก็ครั้งที่ 5 จะเป็นการตบลงกับตบขึ้น แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีเบรกนะครับ การโจมตีปกติจะไม่มีเบรกเนาะ จะไปมีเบรกตรง Core Attack อ่ะ เมื่อตีครบเกจแล้ว Core Attack จะทำงานจะเบรกต่ำแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ airborne ด้วยเนาะ ต่อมาครับเป็น skill Q เป็นการเป็นทุบลงทำให้ศัตรูติดสถานะ down นะครับ แล้วก็ปรับใช้เอฟเฟกต์เกราะป้องกันแก่เพื่อนร่วมทีมของคุณด้วยครับ ตัวนี้ก็คือได้เกราะด้วย 5%เนาะ ค่าเกราะจะขึ้นกับค่าพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ยิ่งพลังชีวิตเยอะ ค่าเกราะเราก็จะยิ่งเยอะนะ ต่อมานะครับจะเป็น skill E เนาะ เป็น skill เบรกต่ำนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่เบรกสูงครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกต่ำหมดเลยดูดิ เบรกต่ำเบรกต่ำเบรกต่ำอ่ะ แต่ว่า ข้อดีของตัวนี้คือ skill มันจะรีเร็วหน่อยนะ ดูดิ รีเร็วมาก QE จะรีเร็วครับ แล้วก็ skill นี้จะทำให้เกิด down ด้วยศัตรูล้มลงด้วยนะครับ skill นี้ แล้วก็ปรับใช้เอฟเฟกต์พวกนี้ แกร่งมุ่งหน้าโจมตีจะเพิ่ม damage เบรก 50% นะครับ skill ตัวนี้ทำให้เราเบรกแรงขึ้นเนาะตัวเนี้ย เพราะว่าเบรกเพิ่ม 50% ครับ ตัวนี้เป็น skill support นะครับจะสถานะเบรกกลางเนาะ damage เบรกกลาง แล้วก็ได้รับเกราะป้องกันเหมือนกับ skill นี้เลยครับ ได้รับเกราะป้องกันด้วย 10% นะครับของค่าพลังชีวิตสูงสุดเนาะ ก็จะเยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะได้ 5% ส่วนถ้าเราเล่นเป็น support เราก็จะได้ 10% เนาะ ต่อมาก็จะเป็น skill swap ตัวนะครับ หรือว่า skill สลับตัว QTE ทั้งหลายนี่ เงื่อนไขคือ Core Attack Ultimate นะครับทำ damage ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็เบรกต่ำ ทำให้ศัตรูติดสถานะ airborne เนาะ มาดู ulti ของตัวนี้ก่อน มังกรวาลี อ่ะ ปริมาณ damage จะอยู่ที่ 1,400 นะครับ ก็ไม่ได้แย่เนาะสำหรับตัวแทงเนาะ damage 1,400 แต่ตัวอื่นจะประมาณ 2,000 เนาะ แต่ตัวนี้จะดีกว่าตรงนึงก็คือจะได้ damage จากเบรกด้วย 50% ครับ ตัวนี้ โอเคประมาณนี้ มาดูทางด้าน artifact กันก่อนครับ artifact ของตัวนี้ผมก็จะแนะนำมาใส่เซต4เบรกเลยนะครับ ใส่เซต4เบรกเพราะว่าตัวนี้ เมื่อเบรกมันจะเบรกแรงขึ้น 50% เนาะเราควรจะใส่4เบรกเนาะ ส่วนเซตของประดับครับ เซตของประดับผมจะแนะนำถ้าจะเป็น build คีก็ควรที่จะมีอาวุธประจำตัวเนาะผมก็จะแนะนำมาชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้สำหรับ build คีนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช้ build คีก็จะเป็นชิ้นนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ชิ้นนี้ก็ได้อ่ะ ก็จะเหมือนกับคล้ายๆเอมม่าลอเรนเนาะ ต่อมามาดู ส่วนหัวครับส่วนหัวของตัวนี้จะใส่เป็นค่าพลังชีวิตเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะเน้นค่าพลังชีวิตครับ ส่วนต่อมาอันนี้ส่วนก่อนจะเป็นส่วนที่ fix แล้วก็ส่วนถุงมือ ส่วนถุงมือก็จะ fix เหมือนกันครับส่วนรองเท้าก็จะเป็นทะลุเกราะนะครับถ้าจะให้แรงสุดก็เป็นทะลุเกราะเนาะต่อมาก็จะเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังชีวิตเพิ่มเติมครับผม ส่วนของสร้อยก็จะ fix ไปที่ค่าพลังชีวิตเพิ่มเติมนะครับ ส่วนกำไลก็จะเป็น damage ธาตุน้ำนะครับ ส่วนแหวนก็จะเป็นค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราหาได้เนาะค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าใครหาไม่ได้ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับพลังชีวิตเพิ่มเติม อย่างนี้พลังชีวิตเพิ่มเติม ส่วนหูก็จะเป็นค่าพลังเวทครับส่วนออฟลองของตัวนี้ก็ถ้าใครเล่นเป็น build cri ก็หาปริมาณ damage เพิ่มเติมเจาะเกราะแล้วก็ cri rate cri damage ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครไม่ได้ build cri ก็หาเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับเอ็มเอ้ยไม่ใช่เอ็มมาดิสำหรับซอจีอูเนาะก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม เจอกันครับ